CD Organizer โปรแกรมบัญชีที่ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งนักบัญชีและผู้บริหาร 027313755
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการก้าวทันตลาดทุนในช่วงตอบคำถามหุ้นนะครับรายการพิเศษในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์เรามาดูกันกับมุมมองแนวคิดของผู้บริหารในเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่เริ่มต้นจากการเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนถ่ายหรือว่าการส่งต่อการบริหารให้กับทายาทรุ่นที่ 2 แล้วนะครับซึ่งมุมมองของผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับจะมีการวางกลยุทธ์ในการเติบโตของเครือโรงพยาบาลเป็นอย่างไรมาติดตามกันในช่วงนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกันตพร หาญพาณิชย์ทายาทรุ่นที่ 2 ของบางกอกเชนฮอสพิทอลเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คงต้องขออนุญาตเรียกคุณพีทแล้วกันนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยคงต้องถามคุณพีทถึงจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาสานกิจการของครอบครัวว่าเราเข้ามาในช่วงจังหวะเวลาไหนยังไงที่สำคัญโจทย์หรือว่าภารกิจหลักที่เราได้รับจากคุณพ่อคุณหมอเฉลิมยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยตั้งแต่เด็กมาแล้วครับคือโรงพยาบาลเนี่ยต้องเรียนงี้ว่ามันเกิดก่อนที่ผมจะเกิดอีก
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็มี
3 ทศวรรษ
ถูกครับ
ค่ะ
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่34คือเรามีเป้าหมายอยู่แล้วล่ะตั้งแต่เกิดมาครับว่าเราต้องรับผิดชอบธุรกิจนี้ต่อ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสร้างขึ้นมาถูกไหมครับทีเนี้ยเป้าหมายเราชัด
ค่ะ
หลังจากเรียนจบอะครับเราก็รู้เลยว่าเราก็ต้องเข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลนี่แหละ ทีนี้ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยเป้าหมายแรกเลยในการเข้ามาทำงานในธุรกิจที่บ้านเนี่ยครับคือเราต้องรักษาธุรกิจนี้ไว้ให้มันเจริญเติบโตต่อไปเนาะนั่นคือเป้าหมายแรกในภาพใหญ่
ก็คือ รุ่นส่งต่อรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับเพราะว่าเราก็น่าจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยครับมันมีงานวิจัยหลายๆอย่างที่บอกว่าธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยครับพอมันเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยการส่งต่อไปรุ่นสู่รุ่นเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดการล่มสลายได้
ถือว่า challenge มาก
คือซึ่ง ใช่ครับ
ค่ะ
คือซึ่งเรื่องนี้มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นในครอบครัวเรา แบบนี้ครับซึ่งมันก็เป็นภารกิจแรกเลยที่รับมาว่าจริงๆเนี่ยเราต้องเมนเทนมันไว้ให้ได้ต่อจากนั้น
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าถือว่าเป็นปณิธานที่เราตั้งไว้เลยว่าธุรกิจของเรามันต้องเข้มแข็งส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
มันต้องไม่หายไปในรุ่นของเราอะครับมันต้องส่งต่อไปรุ่นที่3ได้
ค่ะ
ทีเนี้ยหลังจากที่เราเมนเทนมันได้ครับ เราก็ค่อยมาทำให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น นี่คือเป้าหมายหลักครับ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยจริงๆเนี่ยหลังจากเรียนจบมาก็มาเริ่มทำงานเลยครับแต่การเริ่มต้นปีแรกๆเนี่ยมันก็เหมือนกับการมาเรียนรู้งานมากกว่า
อ่า
ทีเนี้ยจริงๆคุณพ่อผมก็เป็นคนวางแผนกับคุณแม่นะครับว่า
ค่ะ
เวลาจะให้เหมือนกับเด็กรุ่นใหม่มาเรียนรู้งานโรงพยาบาลซึ่งเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นๆเลยเนี่ย เราสมควรเรียนจากต้นแบบที่ดีที่สุดเขาเลยเอาเราเนี่ย ไปไว้ในสาขาที่คิดว่าเข้มแข็งมากที่สุด
ค่ะนั่นคือสาขาอะไรคะ
เกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรครับซึ่งตอนนี้ได้ rebrand เนาะเป็นชื่อเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศรครับ
ค่ะ
คือที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าทีมงานค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เป็นสาขาที่ทำยอดขายสูงสุดในกลุ่มครับ
อื
ก็เลยน่าจะเป็นแบบอย่างให้เราไปเรียนรู้
ม ไปเรียนรู้อยู่นานไหมคะตอนนั้น
ประมาณปีนึงครับ
อา
ซึ่งจริงๆเข้าไปปีแรกๆเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ว่าก็คือไปนั่งฟังเข้าร่วมประชุมทุกครั้งครับ
ค่ะ
ไปนั่งคือทุกโรงพยาบาลเนี่ยเราจะมีเหมือนพี่เลี้ยงก็คือผอ.โรงพยาบาลประจำโรงพยาบาลอยู่แล้ว
อา ค่ะ
เราต้องเรียนรู้จากเขาให้ได้มากที่สุดครับในปีแรกๆคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ฟัง
อืม
ว่าเขาคิดยังไงจริงๆธุรกิจโรงพยาบาลมันดำเนินการยังไง
อืม
แบบนี้ครับ
ค่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปดูงานในส่วนของเกษมราษฎร์
ครับ
ด้วยความที่ปณิธานเราตั้งไว้ว่าธุรกิจโรงพยาบาลของเราต้องส่งต่อรุ่นสู่รุ่นแล้วงั้นการศึกษาในเรื่องของการเรียนตรงนี้คือคุณพ่อวางในเรื่องของการศึกษาให้ต้องรับต่ออะไรยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆผมมีพี่น้อง3คนครับทุกคนก็เรียนคนละสายเลยเพื่อที่จะมารับสืบทอดธุรกิจเนี่ยนะครับ
ค่ะ อา เพื่อจะมาต่อจิ๊กซอว์คนละด้าน
ใช่ครับ
ค่ะ
พี่สาวผมมีพี่สาว1คนครับก็จบแพทย์
ค่ะ อา
คิดว่า ตามที่วางแผนไว้ก็คงจะดูเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพ
อืม
ของเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆของเรื่องแพทย์และพยาบาลครับ
ค่ะ
ผมจบบริหารมาแล้วก็เป็นเอกการตลาดครับ ก็เลยมาดูเรื่องของการบริหารแล้วก็มาดูของสายงานการตลาดเนี่ยแหละเป็นหลักส่วนน้องสาวเนี่ยจบการเงินมาครับ
อา ค่ะ
ก็เลยมาดูเกี่ยวกับการเงินของบริษัท
เรามองภาพรวมการแข่งขันในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลยังไงบ้างอะ
ครับ ผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่มันเหมือนกันทุกปีคือ demand ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีครับ เนื่องจากจริงๆเนี่ยผมว่ามันมีปัจจัยในการเร่งมัน
อืม ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยคือเรากำลังเข้าสู่ aging society นะครับก็คือทุกวันนี้คนที่อายุครบ60ในแต่ละปีเนี่ยเยอะกว่าอัตราเด็กที่เกิดใหม่อีกครับถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบจริงๆ2เนี่ยคือเทรนด์ของคนเนี่ยครับ คือการแต่งงานเนี่ยลดลงการมีบุตรเนี่ยลดลงทีเนี้ยการที่เขาอายุยืนขึ้น แล้วเขาไม่มีบุตรเขาอยู่คนเดียวครับ
อา
มันเลยกลายเป็นเทรนด์ที่สุขภาพเนี่ย ค่อนข้างจะมาคือหมายถึงว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะลงทุนกับอะไรเขาก็ลงทุนกับตัวเองดูแลตัวเอง
ค่ะ กับสุขภาพอา ค่ะ
เราก็จะเห็นได้จากไม่ใช่แค่โรงพยาบาลครับแต่ผมคิดว่าหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าการออกกำลังกาย ธุรกิจที่เกี่ยวกับกีฬา
อืม
ทุกอย่างมันบูมหมดครับในยุคนี้
ค่ะ
ซึ่ง มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศไทยครับผมคิดว่ามันเป็น global trend เนาะก็คือมันจะเกิดขึ้นทั่วโลกที่เป็นแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
เพราะอัตราการเกิดทุกๆประเทศเนี่ยค่อนข้างลดลง
อืม แล้วจากเทรนด์ที่เรามองเห็นตรงนี้การก้าวเข้าสู่
ครับ
Aging Society ในส่วนของเราเองเครือเกษมราษฎร์เราวางแผนในการที่จะขยายธุรกิจเพื่อรองรับกับเทรนด์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆผมคิดว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องของเทรนด์ในอนาคตนะครับผมคิดว่าตัว Product ของโรงพยาบาลอะแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าการมาโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อมารักษาอาการเจ็บไข้ถูกไหมครับ
อา ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเขาอยากจะมาแต่เขาต้องมาเพราะเขามารักษาอาการเจ็บป่วยแต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนครับผมคิดว่าความต้องการเนี่ยมันเปลี่ยน คือคนที่ไม่ได้ป่วยอยากจะมาโรงพยาบาลเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งรับกับธุรกิจนี้นะครับหมายถึงว่าเรื่องของ
อืม ค่ะ
aging society ทีเนี้ย product ต่างๆของโรงพยาบาลนะครับมันเริ่มมีเรื่องของแพทย์ทางเลือกเพิ่มเข้ามาอย่างที่เราเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
anti aging center
ค่ะ
wellness center นะคือแทนที่เราจะป่วยแล้วมา
อา
มันกลับเกิดศูนย์การบริการเรื่องของการ preventive
ก็คือดูแลตัวเองก่อนอา
ใช่ก่อนที่จะป่วยครับเพื่อที่เวลาป่วยเนี่ยจะได้ไม่เป็นเยอะ
ค่ะ อา
ถูกไหมครับ ทีเนี้ยมันไม่ได้แค่เรื่องของ wellness คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายอย่างเดียวมันยังรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงาม
อืม
ทุกอย่างนะครับมันมาเพราะว่ามันคือการดูแลตัวเองแบบหนึ่ง
ค่ะ อืม
เนี่ยมันเป็นเทรนด์ครับแล้วสิ่งที่เราทำคือเราพยายามจะเปิดบริการศูนย์พวกนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลที่ก่อตั้งมานานแล้วอย่างเช่นว่าเครือเราเกษมราษฎร์เนี่ย30 ปี ทีเนี้ย เหมือนกับ demand เรื่องเนี้ยมันเพิ่งเริ่มมาบูมแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีนี้ครับ
ค่ะ
คือศูนย์บริการตรงนี้เราก็ต้องสร้างเพื่อรองรับ
อืม
แต่ที่เนี่ยอาจจะเป็นที่แรกครับคือที่ World Medical เนี่ยครับที่เป็นโรงพยาบาลน้องใหม่เนี่ย ผมคิดว่าเป็นที่แรกเลยที่จะมีครบวงจรในเรื่องของ alternative medicine
อา
กับเรื่องของการรักษาพยาบาลแบบปกติครับ
ค่ะนี่ก็พูดได้ว่าอาจจะเป็นศูนย์ในทั้งในเรื่องของการซ่อมและสร้างสุขภาพ
ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ
เพื่อให้เข้ากับ Megatrend ที่กำลังจะมา
ครับ
ค่ะตรงนี้จะเป็นต้นแบบให้กับโรงพยาบาลในเครือเราทั้งหมด
ครับ
ตอนนี้นอกจากที่นี่เราเริ่มขยายไปสาขาไหนเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเนี่ยครับเราคิดว่าเราขยายไปในสาขาที่มีฐานลูกค้าและใหญ่ก่อนครับ
อืม
อย่างที่เห็นตอนนี้ที่เราเริ่มแล้วก็คือเรามีเกษมราษฎร์ประชาชื่นครับ
อา
ก็เริ่มมีศูนย์แบบเนี้ย ซึ่งกลายเป็นฟลอร์หนึ่งเลยที่ให้บริการเรื่องแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีการ rebrand จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปกติเป็นเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลอย่างที่เกิดขึ้นที่แรกก็คือตรงที่เวสเกตครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งศูนย์บริการแบบนี้ก็จะไปเกิดที่นู่นด้วย
อ๋อ
ครับ
ซึ่งก็พูดได้ว่าเราจะมีศูนย์แบบเนี้ยครบทั้งหมดในเครือ
ครับ
ตรงนี้คือเราวางเป้าไว้ว่ามันจะมีครบทั้งหมดในเครือภายในกี่ปีคะ
ผมคิดว่าจริงๆถ้าเทรนด์มันยังเป็นแบบนี้เนาะคือ
อืม
เราคิดว่า ภายใน3หรือ4ปีครับเราก็ต้องมีศูนย์บริการแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆหมายถึงว่าทุกๆที่เป็น flagship ของโรงพยาบาลเราครับ
อืม
แบบนั้นครับ
แล้วเราคาดหวังหลังจากที่เรามีทั้งในส่วนของซ่อมและสร้างแล้วในภาพรวมของการเติบโตของเครือเกษมราษฎร์ณตอนนั้นจะยังไงคะเรามองภาพไว้ยังไงบ้าง
ผมคิดว่าด้วยเทรนด์ที่เป็นแบบนี้นะครับคือ demand มันเพิ่มคือตลาดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อา
ผมคิดว่าการเติบโตเนี่ยมันก็จะไม่มีทางถอยหลังเอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมคิดว่าการเติบโตของโรงพยาบาลในกลุ่มเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังเติบโตแบบ2 digit แบบที่มันเป็นมาตลอดหลายๆปีติดกันเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็ยังดำเนิน แล้วก็เป็นแบบเนี้ยไปอีก ในอนาคตผมคิดว่าแบบนั้นครับ
ก็คือต่อเนื่องไปอีก5ปี10ปีข้างหน้ายังจะเป็นเทรนด์แบบนี้อยู่
ครับถ้าสมมุติว่าเราเข้าสู่ Aging Society แบบเต็มตัวจริงๆนะครับผมคิดว่าการเติบโตต้องมากกว่านี้ครับ
ค่ะ พูดถึงตอนนี้หลายๆคนก็จับตาไปในถึงการก้าวเข้าสู่การ สู่สังคม Aging Society แบบสมบูรณ์แบบซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในอีก5ปี10ปีข้างหน้า
ครับ
นอกจากการเพิ่มศูนย์ซ่อมและสร้างกับโรงพยาบาลในเครือแล้วเรามองไปในถึงการสร้าง
ครับ
community เพื่อรองรับกับสังคมตรงนี้อะไรยังไงไหมคะ
คือจริงๆเรามองไว้นานแล้วครับเรื่องนี้ครับมันก็เป็นแผนธุรกิจที่เราเหมือนกับคือเราเตรียมความพร้อมในการมีที่ดินเพื่อที่จะสร้าง community แบบนี้ขึ้นมาแต่ผมคิดว่ามันต้องเข้าสู่ยุคที่เราเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบก่อนครับ
อ่า
คือ demand ตอนนี้มันอาจจะยังไม่มาก
ค่ะ
เท่าที่ทำได้ครับ
เราก็เริ่มจากการทำศูนย์ก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้ตลาดไปด้วยในตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเรามองภาพรวมการแข่งขันแล้วนอกจากในเรื่องของ Aging Society ตอนนี้ก็หลายคนก็เริ่มหลายๆค่ายเราจะเริ่มเห็นว่าเริ่มมีการรุกตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ในเครือของเราเองตรงนี้ตลาดต่างประเทศเรามีแผนขยายอะไรยังไงไหมคะ
คือจริงๆเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตลาดใหม่
ค่ะ
ทีเนี้ยตอนแรกอะครับเราเกิดมาด้วยแบรนด์ที่ชื่อเกษมราษฎร์ซึ่งคน
อืม
local เนี่ยค่อนข้างจะคุ้นเคย แต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะไปบุกตลาดต่างประเทศอะครับ เราคิดว่าหนึ่งคือเราต้องมีการ rebranding เกิดขึ้นหรือการสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเลยให้มีการรับรู้ว่าเนี่ยคือโรงพยาบาลที่ target ไปที่กลุ่มคนไข้ต่างชาติครับ
ค่ะ
เราเลยเปิดโรงพยาบาล World Medical ขึ้นมาเพราะเราคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะมารองรับตลาดต่างชาติได้ด้วยชื่อที่เห็นก็คือเราตั้งเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ
อ่า
ทีเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เราคิดว่าเราจะเริ่มทำตลาดต่างชาติเมื่อ3ปีก่อนโดยการเปิดโรงพยาบาล World Medical แห่งนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เราเริ่มรุกตลาดไปในหลายๆตลาด
อืม
เรามีคนไข้กลุ่มอาหรับซึ่งเป็นกลุ่มที่สูงที่สุดนะครับคนไข้ต่างชาติตอนนี้ที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล World Medical
สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์คะ
จริงๆตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ครับมีคนไข้คนไทยประมาณ 50% คนไข้คนต่างชาติประมาณ 50 ซึ่งบางเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 70-30 คนไทย 30% นะครับ
อืม
เป็นอาหรับมากที่สุดรองลงมาเป็นคนไข้คนจีนครับ
อืม
แล้วรองลงมาก็เป็นคนไข้พม่า
ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่เราใช้ไปบุกตลาดต่างประเทศ
ใช่ครับ เราคิดไว้แบบนั้นเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเราคิดว่า มันเหมาะ เพราะว่าเราทำตลาด วิธีการทำตลาดของแบรนด์นี้ก็ต่างจากวิธีการทำตลาดของแบรนด์อื่นๆของเราอะครับ
ค่ะ
ซึ่งวิธีการทำตลาดแต่ละประเทศก็เป็นอีกประเด็นนึงนะที่ต่างกันถูกไหมครับแต่ผมคิดว่าแบรนด์นี้เหมาะที่จะใช้
อืม
เหมาะในการทำการตลาดต่างประเทศครับ
ค่ะ
ด้วยชื่อด้วยผมคิดว่าด้วยรูปลักษณ์ของตัวตึก ด้วยบริการคุณภาพ หลายๆอย่างครับ
อืมแล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณพีทบอกว่ากลยุทธ์การตลาดที่นี่ก็ต่างจากเครือ
ถูกครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะอธิบายให้เห็นภาพแบบ
ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่าครับก็คือจริงๆเนี่ยกลุ่มตลาดของเกษมราษฎร์เนี่ยครับคนไข้ โดยหลักเลยคือคนไข้ในประเทศไทยถูกไหมครับ
อืมค่ะ
ทีนี้คนที่เขามาใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น1คือคนไข้ที่ใช้สิทธิประกันสังคม2คือคนไข้ที่มาใช้บริการแบบปกติครับ
ค่ะ
แต่ที่เนี่ยคนไข้ที่มาคือหมายถึงว่าที่ World Medical เนี่ยคนไข้ที่มาเนี่ยเป็นคนไข้ต่างชาติถูกไหมครับ
อืม
ทีเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการได้คนไข้ต่างชาติมาเนี่ยได้มาจากช่องทางไหน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า จริงๆถ้าเป็นคนไข้อาหรับอย่างเงี้ยครับเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาก่อนว่าเขามีสวัสดิการ
ค่ะ
ซึ่งสวัสดิการเนี่ยคุ้มครองโดยรัฐ เวลาเขามารักษาที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม
จะมีรายจ่ายส่วนหนึ่งเนี่ยโดน cover โดยสถานทูตครับ
อ่า
คือไม่มากก็น้อย บางสถานทูตอาจจะ cover ให้ 100% ในบางโรคหรือบางโรคได้ 50% พอเราเข้าใจแบบนี้ครับวิธีการที่เราจะได้ลูกค้ามาผมคิดว่าเราต้องสร้างความเชื่อมั่นกับสถานทูตอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างครับหรือคนไข้คนจีนเนี่ยกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่ที่มาในประเทศไทยทุกวันนี้ครับ
ค่ะ อืม
ก็ยังมากับทัวร์คือมาในรูปแบบของทัวร์ท่องเที่ยวครับแต่คนไข้คน
ค่ะ อ่า เป็นแพ็กเกจมา
ถูกใช่ครับทีนี้สิ่งที่ต่าง ของคนไข้คนจีนกับชาติอื่นๆคือคนจีนไม่ได้มารักษาพยาบาล
ค่ะ
แต่คนจีนมาเสริมสุขภาพ
อ่า
ทีนี้การที่เขามาเนี่ยผมคิดว่าคนที่มีอิทธิพลมากก็คือกลุ่มที่จัดทัวร์หรือเป็นบริษัททัวร์นี่แหละครับ
ค่ะ
พอมาปุ๊บไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามเรื่องของ anti aging หรือ wellness center เนี่ย
อืม
คือการเข้าถึงเขาผมคิดว่าเราต้องเข้าถึง คนที่พาเข้ามาได้ก่อนก็คือบริษัททัวร์ครับ
อืม
ที่ทำซึ่งก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ตะวันตกอะครับส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะ คือเขาค่อนข้างจะมีข้อมูลเยอะครับ สิ่งที่น่าเชื่อถือสุด เวลาเขาหาข้อมูลเนี่ยผมคิดว่ามันมาจากการรีวิวของคนที่มาใช้จริง
อื
คือพูดง่ายๆคือบล็อกเกอร์ครับที่มีประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงเขาเชื่อรีวิวค่อนข้างเยอะ
ม ค่ะ อืม ตรงนั้นก็คือ digital marketing ก็เริ่มเข้ามามีส่วนสำคัญแล้วนี่
ใช่ใช่ในตลาดที่พัฒนาแล้วนะถามผมคืออย่างกลุ่มคนไข้ตะวันตกเนี่ยผมคิดว่าการรีวิวมีส่วนสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะจับกลุ่มเขาได้เนี่ยเราต้องเข้าหาบล็อกเกอร์คนที่มีอิทธิพลในการรีวิวเรื่องต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ย
อืม
เขาก็มีคนที่ทำอยู่ซึ่ง
ค่ะ
เป็นคนที่สามารถเป็น Key Influencer ได้ครับ
อ่า
แบบนั้นครับคือวิธี
ก็ต้องเข้าใจตลาดแต่ละประเทศด้วยนะค่ะ
ใช่ครับผมคิดว่าตรงนั้นน่ะสำคัญครับ
อืม
ซึ่งให้ยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นคนไข้พม่าเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลของประเทศไทยค่อนข้างเยอะ คนไข้พม่าเนี่ยค่อนข้างจะแข่งขันกันเรื่องราคาสูงมากเพราะว่าเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายครับ
ค่ะ อืม
วิธีการทำตลาดในประเทศพม่าเนี่ยทุกวันนี้ผมคิดว่ามันคล้ายกับการทำตลาดในประเทศไทย
อ่า
เขาเหมือนส่วนหนึ่งของเราที่เราต้องไปโปรโมทด้วยวิธีการซื้อสื่อการใช้ดาราของประเทศพม่าในการโปรโมทแบบนี้
นี้แผนในการที่เราจะไปตั้งโรงพยาบาลในแต่ละประเทศโดยเฉพาะในประเทศเพื่อนบ้านเรามีแผนที่จะขยายไปด้วยไหมคะเหมือนเอา World Medical ไปตั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยเรามีแผนจะขยายโรงพยาบาลเข้าไปในต่างประเทศอยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เริ่มแล้วคือเราจะกำลังจะเปิดโรงพยาบาลในประเทศลาวครับ
อืม อ่า
คือเราเริ่มแล้วนะครับคือเราได้ใบอนุญาตโรงพยาบาลมาแล้วแล้วก็จะเปิดดำเนินการในอีก2ปี
ค่ะ อืม
ซึ่งน่าจะเป็นโรงพยาบาลไทยแห่งแรกเลยครับ
แห่งแรกอืม
ตอนเปิดเฟสแรกน่าจะเป็นโรงพยาบาลขนาด150เตียงครับ
อืม
แต่ก็เป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมินะครับก็คือ เรากะจะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีศูนย์เฉพาะทางครบ
ค่ะ
ซึ่ง น่าจะเป็นโรงพยาบาลแรกมั้งครับที่จะทำ JCI ในประเทศลาว
อ๋อ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน process ไหนแล้วคะในส่วน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างครับ
อ๋อ
เริ่มก่อสร้างไปแล้วลงเข็มไปแล้วครับ
ซึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จอีกภายในอีก2ปีข้างหน้า
ไม่เกินครับ18เดือน
ค่ะ
ครับ
เราวาง positioning ในส่วนของโรงพยาบาลนี้ยังไงคะก็จะเป็นโมเดลเดียวกับ
ครับ
ที่นี่
จริงๆน่าจะเป็นโมเดลเดียวกับที่นี่แล้วก็เป็นโรงพยาบาลพรีเมียมแห่งแรกในประเทศลาวครับ
อืมโรงพยาบาลในเครือของเราในประเทศมันต้องมีการปรับกลยุทธ์การตลาดอะไรยังไงไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยทุกวันเนี่ยครับ สิ่งที่ช่วยทำให้ ผมจะพูดว่าสิ่งที่ช่วยทำให้ โรงพยาบาลเนี่ยครับทำการตลาดประสบความสำเร็จ e-commerce
อืม
สำคัญมากครับคือเรื่องของการทำ online marketing
ค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าโซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีส่วนมากใน มีส่วนอย่างมากในการที่จะมาช่วยในการทำตลาดในปัจจุบันไม่ว่าเป็น ธุรกิจอะไรก็ตาม
อืม
ถูกไหมครับ ทีนี้ผมคิดว่าการที่มีโซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ย มันทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เร็วขึ้น
อา
คือถ้ายกตัวอย่างถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศก็คือการแพทย์แบบ 4.0 เนาะ ทีเนี้ยผมคิดว่าคอนเซปต์มันเลยคือการที่เรากำลังจะเปลี่ยนการบริการแบบอนาล็อกแบบเดิมเนี่ยมาสู่ดิจิตอลซึ่งสิ่งที่จะช่วยเรื่องนี้
อืม
ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต ทีเนี้ยผมคิดว่าตัวที่มีบทบาทเลยที่เห็นทุกวันนี้ครับก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
โซเชียลมีเดียไม่ว่าเป็น Facebook Line หรือช่องทางอะไรที่ลูกค้าสามารถสื่อสารได้โดยตรงกับผู้ให้บริการเนี่ย
อืม
มีส่วนสำคัญในการที่เข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจของลูกค้าครับ
ค่ะ
อย่างที่2เนี่ยผมคิดว่า เรื่องเกี่ยวกับ mobile application ซึ่งถ้ามันมีฟีเจอร์ในการอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยคนไข้ไม่เลือกที่จะโทรมา
อา
แล้วนึกออกไหมครับเพื่อจะสอบถามหรืออะไรแต่ถ้าสมมติเรามีช่องทางอย่างเช่นมี mobile application ในการที่จะ จองวันที่มาตรวจจองตรวจสุขภาพหรือการซื้อขายแพ็กเกจที่เกี่ยวกับการตรวจสุขภาพเนี่ยบนมือถือได้เลยเขาก็จะทำครับ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้เป็นตัวช่วย แล้วเนี่ยใครที่ไม่มีบริการแบบเนี้ย มันก็จะเป็นจุดด้อยในการแข่งขันนะ
อา
ถูกไหมครับ
ค่ะซึ่งนอกจากการมี Big Data ที่แข็งแกร่งแล้วการมีพันธมิตรก็ต้องถือว่าเป็นอีกหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจในยุคนี้เหมือนกัน
ถูกครับ
ในส่วนนี้เราวางแผนยังไงคะ
คือจริงๆเรื่องของพันธมิตรเนี่ยครับก็เป็นเรื่องสำคัญในการดำเนินธุรกิจเพราะเราคงไม่ได้ดูแต่เรื่องของลูกค้าเนาะ
อืม ค่ะ
หรือผู้บริโภคครับ จริงๆเราก็มีการจับมือกับหลายๆพันธมิตร เรามีการจับมือกับธุรกิจธนาคาร
อืม
ถูกไหมครับที่มีฐานข้อมูลของลูกค้า
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าใครมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันนะครับ อย่างเช่นเราเคยทำร่วมกับ เอ่ยชื่อได้เนาะ
ค่ะ
KTC อย่างเงี้ยครับเราก็มี เหมือนกับอภิสิทธิ์พิเศษให้กับผู้ถือบัตรของเขา
อา
ทีเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นคือเขาอ่ะจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเขาเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเราสามารถจัดกิจกรรมที่ match กับสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการได้
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งตัวอย่างในการขยายฐานลูกค้าผ่านพันธมิตรเราครับ
อืมฟังกลยุทธ์การตลาดดูเหมือนเราจะลุกมาในส่วนของดิจิทัลอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นถ้าเกิดเรามองในแง่ของ
ครับ
positioning concept ของเกษมราษฎร์ของเครือเกษมราษฎร์เราเองตรงนี้มันต้องมีการจำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปไหมคะ
ผมคิดว่าวิธีการทำงานเปลี่ยนครับการเข้าใจลูกค้าเนี่ยหรือวิธีการได้ลูกค้ามาเนี่ยก็เปลี่ยน
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือช่องทางในการสื่อสารกับเขาแต่ก่อนมันคือการออฟไลน์ถูกไหมครับ ทุกวันนี้มันคือการออนไลน์
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของทีมการตลาดนี่แหละครับต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนนะ
อืม ค่ะ
นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่เกิดมา30ปี ต้องเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆหรือตลอดเวลาเพื่อที่ให้เราจะสามารถรักษาฐานลูกค้าต่อไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะแผน3ปี5ปีจากนี้ระวังไว้ยังไงคะ
คือจริงๆนะครับอีก3ปีต่อจากนี้เราจะมีโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นอีก5สาขาซึ่งผมคิดว่าแผนระยะยาวกว่านี้ครับไม่ว่าจะเป็น6ปี7ปี8ปีเราก็ยังมุ่งเป้าที่การขยายสาขาอยู่เพราะเราคิดว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
demand ในตลาดเนี่ยครับความต้องการเนี่ยมันยังมีอยู่ แต่โรงพยาบาลมันก็ยังมีไม่เพียงพอ
อืม
คือเราอาจจะเห็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพครับ
ค่ะ
แต่ต่างจังหวัดไม่เป็นแบบนั้นทีเนี้ย เป้าหมายครับในอนาคตอีก 3-4 ปีเนี่ยผมคิดว่า1คือการขยายสาขาไปในต่างประเทศที่เราจะเลือกประเทศที่เราคิดว่าเรามั่นใจครับในเรื่องของกฎหมายกับเรื่องของ
อืม
partner ว่าเราเลือกได้ถูกต้องเราถึงจะเปิด กับอย่างที่2เนี่ยคือเราพยายามจะเปิดโรงพยาบาล จากที่เห็นแผนเรานะครับซึ่งประกาศไปแล้วคือเราพยายามจะเลือกจะตั้งโรงพยาบาลใหม่ของเราเนี่ยตามเขตชายแดน เพราะทุกวันนี้ครับต้องยอมรับว่าการแพทย์ของไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะครับ
อืม
ทีนี้เรามีประสบการณ์ครับการที่เราเปิดที่ขอบชายแดนนะครับ เราไม่ได้ลูกค้าเฉพาะคนในพื้นที่แต่เราได้ลูกค้าต่างชาติที่เดินข้าม
ค่ะ
ด่าน
walk in เข้ามา
ใช่ครับมารักษาผมคิดว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ อา
เราน่าจะหลีกเลี่ยงตลาดที่มีการแข่งขันสูงในพื้นที่ที่ คู่แข่งเยอะๆ ไปในพื้นที่แบบนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งแผนของเราในอนาคตผมคิดว่า เราเริ่มจากประเทศที่มาใช้บริการเราเยอะๆในอาเซียนเนี่ยครับเราก็จะไปเปิดตาม จังหวัดต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน
ค่ะ
แบบนั้นนะครับ
ค่ะซึ่งณตอนนี้เรามองเห็น opportunity หรือว่าโอกาสที่จะเข้าไปตั้งนอกจากที่ลาวแล้วมีประเทศต่อไปที่ไหนยังไงคะ ตามแผนที่เราวางไว้
จริงๆอ่ะเราอยากจะเปิดทั้งกัมพูชาเวียดนามและพม่านะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องศึกษากันต่อไปครับเพราะบางที่เนี่ยกฎหมายก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ กฎหมายที่รองรับการลงทุนของชาวต่างชาติก็ยังไม่มี ครับ
ถึงณวันนั้นเป้าหมายการเติบโตเราคาดหวังการเติบโตไว้ยังไงคะ
ผมคิดว่าจริงๆเนี่ย เราจะเติบโตแบบ2ดิจิตแบบนี้ได้ครับต่อไปเนี่ยเราต้องขยายฐานลูกค้า
อืม ค่ะ
ซึ่งวิธีการขยายฐานลูกค้าก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่ามันก็คือการแย่งลูกค้ามา
อืม
ทีนี้ผมคิดว่าวิธีการแย่งลูกค้าจะง่ายเนี่ยเราต้องไปแย่งบนตลาดที่การแข่งขันยังไม่สูงครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ตรงกับแผนในการขยายธุรกิจว่าเราไปเปิดในพื้นที่ที่ยังมีความต้องการ
อืม
แต่ยังไม่มีโรงพยาบาล หรือผู้ให้บริการมารองรับตรงนี้ครับ
ค่ะ แต่ก็จะเป็นรูปแบบแบบเป็นโรงพยาบาลที่ครบวงจร
ถูกครับ
ทั้งในซ่อมและสร้างเพื่อรองรับกับสังคมที่เปลี่ยนไป
ถูกครับ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้เทรนด์เนี้ยไอ้เทรนด์การป้องกันโรคต่างๆก่อนจะเกิดเนี่ย ผมคิดว่าต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่ค่อยเน้นเท่าในกรุงเทพนะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันอยู่ที่หลายๆปัจจัยด้วยครับ
ค่ะ เอาละคุยกันมาถึงณวันนี้ถึงณตรงนี้คงต้องถามคุณพีทว่าตลอดระยะเวลาที่เราเดินมาบนเส้นทางธุรกิจสายนี้3ปีเต็มก้าวเข้าสู่ปีที่4
ครับ
คิดว่าปัญหาอุปสรรคหนักที่สุดที่เราเจอบนเส้นทางธุรกิจสายนี้คืออะไรคะ
การขาดแคลนแพทย์การขาดแคลนแพทย์และพยาบาลครับ
อืม
คือผมคิดว่าวิชาชีพของแพทย์และพยาบาลเนี่ยในประเทศไทยยังขาดแคลนอยู่ และยังไม่มีแผนการแก้ที่ชัดเจนนะครับคือ
แล้วเรามีแผนรองรับตรงนี้ยังไงคะ
เวลา คือจริงๆเนี่ยครับมันก็ต้องพึ่งทางฝั่งรัฐบาลส่วนหนึ่งด้วยนโยบายต่างๆนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเมื่อเทียบกับอาเซียนด้วยกันเองเนี่ยเราไม่ได้อยู่อันดับต้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบจำนวนประชากรของหมอต่อประชากรทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่อันดับเกือบโหล่ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่พอดีผมคิดว่ามาตรฐานการแพทย์เราค่อนข้างสูงครับ จริงๆผมคิดว่าวิธีการแก้เนี่ยพอเรามีอาเซียนแล้วเนี่ยการที่ถ้าสมมุติว่า ประเทศที่สามารถผลิตหมอหรือพยาบาลเนี่ยที่ผลิตได้เยอะเนี่ยสามารถเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้เนี่ยก็เป็นอีก
เปิดเสรีมากขึ้น
ใช่ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาความขาดแคลน
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเริ่มจากบางตำแหน่งก่อนครับแต่ไม่ใช่ทุกตำแหน่ง
สุดท้ายค่ะคุณพีทคุณพีทมองว่าการทำธุรกิจตรงนี้ให้ธุรกิจสามารถเติบโตยั่งยืนส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้ Key Success Factor ในการทำธุรกิจคุณพีทว่าประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่า หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะธุรกิจของโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าธุรกิจทั่วไปเลยคือ จริงๆการส่งต่อจากรุ่น1ไปรุ่น2เนี่ยแล้วมันล่มสลายเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการที่ คนเยอะขึ้นปัญหาเยอะขึ้น แต่ผมคิดว่า Key Success ของมันเลยในการที่จะทำให้ไม่ล่มสลายหรือว่าต่อไปสู่รุ่นต่อๆไปได้คือความสนิทสนมกัน ในครอบครัวครับ คือการที่ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาแล้วคุยกันได้หาทางออกร่วมกันได้ครับ ตัดสินใจร่วมกันได้เนี่ย มันจะไม่เกิดปัญหาแบบที่เกิดการแบ่งแยกคือถ้าไปดูจาก เหมือนกับประวัติศาสตร์นะครับจากบริษัทอื่นๆเนี่ยการล่มสลายไม่ใช่บริษัทมันหายไปนะครับแต่มันคือการเปลี่ยนเจ้าของเพราะเจ้าของเนี่ยทะเลาะกันแล้วขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
กิจการออกไป ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องของความสนิทสนมกันในครอบครัวเนี่ยสำคัญมากครับแล้วก็ จริงๆจากรุ่นที่1ไปรุ่นที่2เนี่ย การที่รุ่นที่1สอนรุ่นที่2ถึงเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ
มันอาจจะมีที่ผมคิดว่าจริงๆอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยครับถ้ามีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะนัดทานข้าวพร้อมหน้ากัน
อืม
ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้เกิดการพูดคุยครับ ทีนี้พอใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าความสนิทสนมมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาของปัญหา ในความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งก็ต้องบอกเป็นข้อคิดที่ดีมากๆต้องเห็นทุกคนต้องเห็นธงเดียวกันและพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณพีทเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาร่วมพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการบริหารจัดการธุรกิจกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นมุมมองของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจนะครับทั้งดูเดย์ดรีมแล้วก็เครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับนอกจากการต้องดูเรื่องของงบเรื่องของผลประกอบการแล้วการฟังมุมมองแนวคิดของผู้บริหารก็จะเป็นตัวเลือกที่จะช่วยในการตัดสินใจได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการก้าวทันตลาดทุนในช่วงตอบคำถามหุ้นรายการพิเศษในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะครับผมจิรติขันติพโลและทีมงานสวัสดีครับ